สบายดีจ้าพี่น้องกอาลังสิสบายดีจ้าพี่น้องจะลังสิไปส่งน้องลงยืนโรงเรียนจ้ากับสาวอุ้มน้องพี่น้องสาวอุ้มน้องกระเจ็บคอสบายกระเป๋าเอลซ่ากระเป๋าไมนมีหมูฟันชีถามย่อพอดีววันนี้กระเป๋าเอลซ่าเออว่าแมนสวีฟีย่จากลืมตลอดเสื้ากันไปส่งน้องลุงเนื้อจ้าแราคาสิบไปจ่ายอะไรค่าเรียนพิเศษเพิ่อีกเนาะ เออวัน yeah, ยังวนนันนบัดอิท oh. ิ่มเพิ่อ like ยู่พี่น้องกาจิไปซื้ออันนั้นพี่น้องสมุดการเรียนให้น้องลุงเออโมแม่บรรทัดพี่น้องซื้อให้น้องลุงพี่น้องเบิ่งก่อนได้แล้วพี่น้องไอบรรทัดเอาตัวสั้นเด้อเพราะว่าตัวยาวเพิ่นกะ มันมันกายกระเป๋าต้องเอาตัวซ่อมซ่อมกระเป๋าพี่น้องได้อันสองพันเพราะว่าแล้วอันสองพันมีแจวได้ไหมมันทาดุปะโชว์โชว์พี่น้องหน่ยโชว์พี่น้องกุ้งเนาะอันสาวน้อมเนี่ยละเปียกผมไ่เพิ่มอันสาวนี่สาวน้อมเะาถามว่าอันอีล่าก็มีระบบใบมันธาตุปะใส่ระบบใบมันธาตุเซก้าะมีระบบบิ๊กปึกอันโซพี่น้องว่าคนมีแต่โซคนบม่ได้ยนบิ๊กคนเราหาละมันทาดเนี่ยอันลุงโบมีอาจจะคึ้นบวกให้อีแม่ซื้อ เจ้าขี้ใส่สัตว์แต่ละมือ,อยืมมูอขี้เพิ่นว่าเออเดี๋ยวสน้องฉับอกค่ะอีแม่ซื้อให้เด้อสอน้องมาประมาณอันสองพันนี่แล้วกับประมาณอันละสองพันก็ต้องจู่ห้าใบเนาะพี่น้องพี่สัตว์ละพี่น้องง้อโรงเรียนแล้วจ้ะพี่น้องวันนี้น้องง้อโรงเรียนแล้วพี่น้องจะตามไปซื้อผ้าไปนั่งไปใจ่ยเงิน น้องลุงพาไปพ่าเราลลล้อนะเยกันเป็นเสียงกันให้น้องลงวาดเน้องที่ก็โรงเรียนนะแล้วยเียงกันเออให้น้องลุงวาก่อนเดี๋ยวคนเลยวะเนี่ยกระเป๋าใหม่พี่น้องเหอะไดยังวัดสิ้นยังวัดสิ้นจับเออเห็นแห สบายดีสาวคู่คนพี่น้องอปไปนันพี่น้องน้องลง้พพลมพ่อปันิภาไปอันเสียค่าเทอมเพิ่นเออเสียค่าเนียนพิเศษลุ่งพาสาวนไปเสียค่าเนียนพิเศษก่อน ว่าสะอ้นไปเสียค่าเรียนวิเศษอยู่สสบายดี สะอ้นนันหาสะอ้นน้อยกับสาน้องมาส่งน้องลูกไปมาเสียค่าเล่าพิเศษเลยพี่น้องสำโพแล้วคนสำโพแล้วคนจะอยากได้กันกระเป๋ามันจะกระเป๋าละไปยังวาและนักข่าวโูก ไปได้แล้วใบบินได้แล้วเอใบบินให้โอ้นน้องลุงก็ซอกไปเห็นแล้วพี่น้องไปไป้ไม่แห้งไปเลยบอกให้แม่ซื้อหน่ออาี่แม่แม่เสื้อซาข้อมือจะว่าเงนเออนักเลียนหลายขนดเลย เออไปซองต้งลุงพี่น้องมาให้เพื่อนมาเอาเงินเงินกินขนมเด้อสามพันโนปะสี่พันเอาให้ห้าพันัน่นแหล้วสี่กำหนด ชี 4, ้พันได้อพี่น้องกองำหนดเพื่อนน้องหลายหลายกับนั่นแหละส่วนได้ปิดคอมเมนต์เด้อพี่น้องเอ้ยอดปิดคอมเมนต์ดูเห็นอื่นเนาะอ,อันนี้เนาะคักนะนนเล่นเนาะระว่างกับคักอันเล่นนะจะออกเมื่อแล้วพี่น้องวันนี้คือโรงเรียนการโรงเรียนอนุบาลน้ำพึกพี่น้องคือเงยบอมงหอยจอดลงเด้พี่นอ้องเอ้ยให้ถึงที่เลยเพื่อนวา โอ้โหดูหาซ้ำมาสิตอนท่บังยังเออพี่น้องแพนด้ากีตาร์ตอนทับังยังดีเลยพี่น้องเอ้ยอันนี้ละอันนั้นนอสโอนอันนี้ยังเกาะทหารเนาะทหารเพิ่นทหารเลยเอาบินให้คก็แน้องสวรรคมาเบิ่งสวรรค์เทพอันนี้เหตุคนหนูต่อพี่น้องหนูไหว โอ้โหโอ้เราโอไปไม่เลยจะครัวเราครัวเท่านี้เนาะฮะ เขาเห็นผัวเขาเฮ็ดละเอาขี้เท้าโมลวกลวกแล้วเอาไปเกลือซิขี้เท้าแล้วก็มาลกมันออกหมดเลยขาวอุจจจะอยู่เออเจ้าเราเคยเห็ดแบบนี้คืว่ามันออกกูเบิดเพลยแบบนี้ขั้นลวกแล้วมันออกคักแฟอไรด์ขาวสวดอยู่ แดดส,สองตาสองตาหน่ยพี่น้องเลยไปยมหืว้เนรมหาซื้อวก็เห็นเดีนี้พี่น้องเลย เขาบอกว่าต้มน้ำห้องรัวเขาบอกรออกออกแหละเขาเห็นพอเขาเห็นนะฮะแล้วก็เอาเกลือใส่กีเท่าเจ้านี้เลยนี่อ,อ้อมอ้อมอ่คำว่า,าอ้อมก็ก็จะแซ่บแน่นะอืมรับ ມາບັກກ um ິນອອກລະບໍ່ນະເດີ້ໂຕມັນຫົ່ລົກອືໂຕຍິນພໍ່່າ ต้นทองฮอนลวกล้วมันขาวจั๊วกนะคักแค่นะอคืนนี้ซีขยังขุ่นเหมือนโบเบริเบรเจ้าระเ่า,าให้เอาตอนนี้กะะะอ้นกับลังคู่ชิบะละพี่น้องตัวหนึ่ง ลงก็กินเท่าไม่ค่อยมึงดูมาเกือกเออเออเกือกแซ่ไรเออลกมึงหมดเลยหาเห็นบ่ไม่แล้วพูนทางมึงเกือแซ่ นั้นแหละไม่แล้วอนไม่แล้วสบายดีพี่น้องวันนี้มาเบิ่ง่นขัวหนูเหรอเห็นอย่างนี้บ่วานนี้ยมาเบิ่ง่นขัวหนูมองหนูเอว่าชิอ้อมบ่คือสิละหนูยังเกินหนูวาย นั่งนี่นะนูพุูกนู้ผกใหญ่ค่ะน่ไม่นูนี่นะหมูหมูพุกใหญ่โอ้ยามีใครก็ต้องการเด้อหมูนี่ฮะมันหนาวตัวเท่าไรเนี่ยจะซื้อมาจักเด้ออันพัวเฮาซื้อโอ้มาซื้อวัตถุผลเออพัวมันมาเลยสีดียาด้ตัวเขาเอามาสดๆเลยผัดเผ็ด ให้สะอ้นลาคลิปให้เด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องมือกับเฟื่อนถักกรไล์กดแชร์กดติดตามสาวน้องผาแซกเด้อเด้อมึงต่อไปแม่นั่นสะอ้นโซ้งสะอ้นอ้นน้อยเด้อพี่น้องอ้อมอ้อมอ้อมหนูเด้อพี่น้องบ๊ายบายบ๊ายบายพี่น้องประวันทีเคเอสเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเบิ้งจอยกันไปเล้วพี่น้องเงย